เออ ผมเห็น อี สามหก คันนี้แล้วตอนแรกผมก็เฉยๆนะ ก็เป็นรถที่ ดูดีดูหล่อ คือทรงเดิมตามสภาพนะ แต่พอเข้ามาดูรายละเอียดข้างในนะคุณเอ้ย เขาโปะหัวมาว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทอะ กระโดดตัวสั่นกันเลยนะเนี่ย ใจมันสั่นเลยนะ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี สามสิบหก นะ ตัวนี้ลงเครื่อง สอง เจ นะครับ แต่ทำไมถึง สี่หมื่นห้าพัน บาท อันนี้ผมไม่เข้าใจนะ เนี่ยผมก็มีหลักฐานให้คุณดูอยู่เนี่ย ราคาเขาอยู่ข้างล่างเนี่ยนะครับ เออมันมันมีจุดเดียวที่ ตัวรถไม่มีอะไรตินะ ถ้าเทียบประกบกันกับราคาแล้วนะครับ คุ้มโคตรจะคุ้มเลยคุณดูดิ ดูภาพดูเครื่องดูอะไรเนี่ย กองเลดหัวเห็ด นะ เครื่อง สอง เจ คือรถรถคันนี้ทำอะไรมาบ้างเนี่ย ไม่ใช่น้อยนะครับ แต่เปิดมา สี่หมื่นห้าพัน บาท มันมันมีตัวแปรเดียวที่ผมสงสัยเขาบอกว่าทะเบียนขาดเกิน เออก็ก็เลยไม่รู้ว่าแจ้งจอดหรือว่าอะไรนะครับ แต่ถ้า จุดอื่นผมไม่มีอะไรติดขัดเลยกับรถคันนี้นะ สี่หมื่นห้าพัน บาท เหลือแต่ท่านแล้วครับ หาทางติดต่อเขาให้ได้ถ้าท่านสนใจนะ แล้วก็ไปทดลองรถ รถเขาว่าอยู่แถวแถวบางใหญ่นนทบุรีนะครับนะ พิกัดที่แจ้งมานะครับ แต่เบอร์โทรศัพท์ไม่มี มีแต่เป็นลิงก์นะ ท่านก็ไปตามลิงก์แล้วกันนะครับ แล้วก็ ติดต่อ ถ้าเขาติดต่อกลับมาก็ไปลองดูสิว่ารถมันนี่ แม่มันดูอย่างนี้มันน่าสนใจขึ้นมาเลยนะ คือด้วยด้วยตัวทรงตัวสภาพมันก็ไม่ได้แย่อยู่แล้วเนี่ย มันรถสภาพแวดล้อมของรถมันเนี่ย ที่เห็นภายนอกมันโอเคไง ใช่ไหมครับ แต่ราคาเนี้ย ถือว่าถูกมากนะครับ เออ คุณมาเก็บงานอีกนิดหน่อย ยังไงก็ไม่เท่ากับราคาตลาดที่เขาขายกันหรอก เขาขายกันแปดหมื่นเก้าหมื่นนะ บางคันดันไปถึงแสนต้นๆนะฮะ นี่สี่หมื่นห้า เออ ให้ไวหน่อยก็แล้วกันนะครับคันนี้นะ เออ ไม่น่านานแล้วครับคันนี้นะ ขอให้โชคดีครับ